สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับกลับมาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องนะครับ เป็น นี่นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เป็นพิมพ์หยดน้ำนะครับ หลังราวเทียนนะ นี่นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ขนาดนะครับกำลังน่ารักนะครับ เป็นพิมพ์หยดน้ำนะครับเนาะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับ นี่นะครับ ก็นะเพื่อนๆพี่อ่ะ ก่อนจะไป ชมพระกันนะครับ จริงๆนะครับเนาะ ได้พระมาองค์หนึ่งอะนะครับ ใจจริงๆผมนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆพี่นะครับเนาะ นะครับ ดูที่วิธีการสร้างนะครับเนาะแล้วก็เนื้อหา ของพระนะครับ เนื้อหาที่เขาเอามาสร้างพระนะครับ แล้วก็ ปีที่สร้างนะครับ หรือยุคหลวงพ่อนั้นนะครับเนาะ ถูกไหมครับ ก็คือคนสมัยนี้นะครับ เหมือนจะดูกันที่ราคานะเพื่อนๆพี่นะครับ จะดูกันที่ราคาอ่ะต้องแบบต้องแพงอะนะครับ บางคนก็ไม่รู้อะไรนะครับ แบบทักมาในไลน์นะครับ พี่ให้เท่าไหร่ พี่ซื้อเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ดูอะไรเลย ไม่ได้แบบ พี่ดูแท้ยังไงอะไรอย่างนี้ คือไม่มีนะครับ จะแบบ พี่ให้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ จะไปติดกับ ไอ้ตำหนินะพี่นะครับ คือบางคนนะครับ ก็บางคนนะที่ผมเห็นนะครับเนาะ เขาได้พระมาองค์หนึ่งเขาไม่ดูอะไรนะครับ สมมุติอ่ะต้องมีติ่งที่แขนนี่นะครับ เขาก็จะส่องที่ติ่งนี้แหละมันไม่เขาไม่ดูอะไรเลยนะครับ เขาจะดูที่ติ่ง นะครับ เขาจะดูที่ติ่งนะครับเนาะนะครับ ไม่ใช่เขาก็ไม่เอานะครับ นะครับ ขนาดคุณยังรู้อ่ะพี่นะครับ ติ่งที่แขนเนี่ย ขนาดคุณยังรู้ว่าคุณต้องดูนะครับ แล้วคนทำพระเก๊มันเป็นงานของเขา เขาไม่รู้เหรอ นะครับ ผมว่าเขารู้เยอะกว่าคุณอีก ถูกไหมครับ นะครับ แต่บางอย่างเขาทำไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเขาทำได้ทุกอย่างนะครับ มันก็จบแล้ววงการพระนะครับเนาะ ไอ้ติ่งพวกนั้นติ่งพวกนี้นะครับต้องมีขีดตรงนี้นะครับนะครับ คุณรู้เขาก็รู้นะครับ เขาจะรู้เยอะกว่าคุณอีกเพราะเป็นงานของเขานะครับเนาะเขาหากินกับการทำพระเก๊นะครับเนาะ นะครับ นะครับ มันก็บางคนมานั่งส่องอยู่นั่นน่ะต้องมีตรงนี้นะครับ คือเขาส่องอันดับแรกเลยนะครับ ก่อนจะไปดูอย่างอื่นนะผมเห็น นะครับเนาะ นะครับ พระผมเคยเล่าให้ฟังนะพี่นะครับนะผม เหรียญหลวงพ่อโอประสีนะครับ ที่ไอ้หลังราวบันไดที่ผมเคยทำคลิปนะครับ หลังไม่มีอะไรนะไอ้หลังไม่มีราวบันไดที่นิยมนะครับ ที่ผมซื้อมา ผมซื้อลุงนิดมา10,000นะพี่นะครับ ผมว่าไปตอนนั้นราคาพระมันร่วงนะครับ ทุกวันนี้ก็ มีคนมาให้ผม20,000 กว่าบาทผมก็ไม่ได้ปล่อยนะครับ ก็ไม่อยากปล่อยแล้ว ไม่ได้เดือดร้อนแล้วอะไรแล้วนะครับ สมัยก่อน ผมได้มา10,000นะคุณพี่นะครับเนาะก็ ผมเคยทำคลิปนะครับไปไล่ดูนะครับเนาะเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับปี2497นะครับ ก็ ไอจะคุยลึกกันเรื่องไอ้ตำหนิพระนะครับผมไปขายสายตรงแถวพระราม2นะครับเนาะเหรียญหลวงพ่อหลวงไอ เหรียญนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะ2497นะครับ ก็เขาให้ 8,000 นะพี่นะแล้วผมซื้อมา10,000อะนะครับก็พูดตรงๆนะครับซื้อเอาทางนะครับเนาะตอนนั้นนะครับเนาะ ซื้อเพื่อจะดูพระองค์อื่นนะครับ ก็คิดว่าขายเท่าทุนก็เอาอะตอนนั้นนะแต่เขาให้ 8,000 ผมก็เลยไม่ขาย ผมก็เลยเก็บไว้นะครับเนาะก็แล้วก็ไม่ได้แบบซีเรียสละก็เลยเก็บยาวเลยนะครับเนาะ ก็นะครับ ไปดูหาสายตรงที่พระราม2นะครับที่เขาเป็นเจ้าของตลาดพระหนึ่งนะพี่นะครับก็ไปเข้าในห้องแอร์อะไรเงี้ยนะครับ เขาก็ส่องพี่นะครับเขาก็ส่องเขาก็พูดตรงๆนะครับเขาส่องเขาบอกไม่มีตำหนิตรงนี้นะครับ จริงๆต้องมีตำหนิตรงนี้แต่เขาก็สอนเรานะไม่มีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาก็ให้ดูนะครับนะ แต่เขาก็ขอซื้อนะครับ นะครับ ไม่มีตำหนิเกแล้วเขาจะขอซื้อทำไมล่ะถูกไหมครับ ขนาดสายตรงนะครับ เพราะมันมีจุดอื่นให้ดูไงเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ยแหละสิ่งเนี้ยที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่นะครับเนาะที่เกิดมาวันนี้นะครับอยากให้รู้ว่าอะไรมันสำคัญกันแน่นะครับ นะครับผม ก็ ที่เกิดมานะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็อยากจะให้รู้ว่านะครับวิธีการสร้างนะครับพระของหลวงพ่อโบ้ยเนี่ยนะครับ ท่านนะครับ ท่านจะบอกบุญชาวบ้านนะเพื่อนๆนะครับนะ จะบอกบุญชาวบ้านให้เอาพวกโลหะเก่าอย่างเงี้ยนะครับเนาะมาช่วยกันสร้างพระนะครับ แล้วสร้างพระกันก็คือพระเณรในวัดนั่นแหละช่วยกันสร้างนะครับช่วยกันหล่อนะครับ หล่อเสร็จแล้วหลวงพ่อโบ้ยนะครับ แล้วหลวงพ่อโบ้ยท่านก็เสกนะครับแล้วท่านก็เอาไปแจกให้ชาวบ้าน ที่มาร่วมงานนะพี่นะครับ นี่แหละครับที่นะครับวิธีการสร้างเนื้อหาในการสร้างนะครับแล้วก็เป็นพระหล่อโบราณนะครับนี่ นะครับแล้วเขาเอาเนี่ยนะครับดู เนื้อหาต่างๆที่ชาวบ้านมาช่วยนะครับมันก็เป็นโลหะกันคนละอย่างนะพี่นะครับก็ดูนะครับเนื้อหาเขาเห็นไหมครับ แต่ความเก่าโลหะผสมต่างๆนะครับมันก็เป็นพระเก่านะพี่นะครับนี่นะครับ ถูกไหมครับ นี่แหละครับที่อยากให้ดูนะครับเนาะอยากให้ดูวิธีการสร้างนะครับ ก็คือเป็นพระชาวบ้านพระเณรช่วยกันสร้างนะครับเนาะเขาก็นะครับรูปทรงเขาไม่สวยอยู่แล้วนะครับก็คือพระเณรสร้างกันเองนะพูดง่ายๆนะครับเนาะ เขาไม่เหมือนพระดังระดับประเทศที่ในยุคที่ไม่มีสื่อนะครับเนาะหลวงพ่อเงินบางคลานอย่างเงี้ยนะครับ พวกคหบดีช่างลงช่างหลวงไปช่วยสร้างใช่ไหมครับความคมอันนั้นดูได้นะครับ แล้วก็หลวงพ่อเดิมหนองโพนะครับเนาะท่านดังถึงขนาดสมัยก่อนนะครับสถานีรถไฟไปจอดที่วัดหนองโพนะครับดังขนาดไหนล่ะนะครับหลวงพ่อจรัญถึงได้ไปเรียนวิชากับหลวงพ่อเดิมนะครับถูกไหมครับแต่สมัยนี้สถานีนั้นคือไม่มีแล้วนะครับ ถูกไหมครับ ก็ถึงบ่งบอกถึงความดังของท่านเนี่ยนะครับก็มีช่างหลวงช่างอะไรไปสร้างนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับก็คมถูกไหมครับ มันถึงอันนี้เป็นพระเณรช่วยกันสร้างชาวบ้านช่วยกันทำนะครับมันก็เป็น จะไปดูคมชัดมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับเพราะฝีมือนะครับ ฝีมือคนมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ความเก่าโลหะผสมอะไรการสร้างเนี่ยนะครับอยากให้ดูตรงนี้นะครับ ที่เกิดมานะครับ ก็นะครับเนาะก่อนอื่นก่อนจะไปชมไปอะไรกันก็ดู แนวทางการเล่นหานะครับพิมพ์นี้เขาเล่นไหมมีไหมอะไรนะครับเนาะ นะครับ ก็คือ บางทีนะครับเนาะมันไม่มีพิมพ์เล่นนะที่ผมจะสื่อนะครับเนาะบางทีผมดูไปหลวงพ่อโบ้ยแต่เขาพิมพ์นี้เขาไม่มีเล่นนะครับมันก็พูดลำบากนะครับแต่ถ้าเนื้อหาเขาใช่นะครับพิมพ์เขาเล่นเป็นหลวงพ่อโบ้ยใช่ไหมครับมันก็ไปต่อได้นะในความเห็นผมนะครับก็เลยพยายามให้ดูให้หาข้อมูลไปด้วยกันนะครับผมนะ นี่นะครับ ก็เล่นกันทั่วไปนะครับเนาะเห็นไหมครับหลวงพ่อโบ้ยนะครับเนาะ ก็มีคนพื้นที่เขาก็เล่นทั่วไปนะครับ บัตรรับรองนะครับ เห็นไหมครับจีพระเว็บยูเว็บเยอนะครับ เว็บพระนะครับก็เล่นกันทั่วไปนะวันนี้นะ นี่นะ ก็ อยากให้ดูว่าเขาเล่นหานะพระประจงประจันทั้งทรงสื่อพระก็มีใช่ไหมครับนะอันนี้ก็คือดูก่อนดูแค่พิมพ์นะครับดูแค่พิมพ์นะครับพอเราดูพิมพ์ปุ๊บเขาเล่นหาเว้ยนะครับพอมีเล่นหาแล้วเราก็มาดูเนื้อหานะครับกลับมา ปึ๊บ ก็ดูเนื้อหาที่นะครับดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เนื้อหาที่ผมดูแล้ว เก่าดีนะครับต้องขออนุญาตนะครับเห็นไหมครับ พระหล่อโบราณนะครับเนาะโลหะโบราณนะครับเห็นไหมครับ มันจะเป็นเนี่ยสนิมนะครับเนาะสนิมขุมนะครับ แล้วก็ไอ้คราบเนี่ยคราบน้ำทองนะครับ เนี่ยนะครับเนาะก็คือโบราณนะพี่นะครับเนาะ ก็คือความเชื่อสมัยก่อนก็คือให้สิ่งของที่มีค่านะครับ กับตัวเรานะครับเนาะให้ถวายนะครับมันก็จะเป็น บุญกุศลแรงนะครับความเชื่อของคนโบราณนะพี่นะครับเนาะ เห็นไหมครับ ดูน้ำทองนะครับแล้วก็ดูรอยตะไบนะครับผมนะดูก่อนนะครับ ดูด้านหลังก่อนนะพี่นะดูกับองค์นี้แหละนะครับ นี่นะครับเนาะก็ดูนะครับโลหะเก่ามันก็ต้องมีสนิมนะพี่นะเนาะนะครับแล้วก็ เนี่ยไอ้รูนะครับเนาะเม็ดกรวดเม็ดทราย เม็ดกรวดเม็ดทรายต่างๆนะครับเนาะนี่นะครับลองตกรอยตะบงตะไบน้ำทองนะครับก็ดูนะครับ นะ นี่นะครับ นี่นะครับผม เห็นไหมครับ นี่นะน้ำทองนะครับแล้วก็เห็นไหมครับความเหี่ยวนะครับ ความเหี่ยวของ ซอกต่างๆนะพี่นะครับให้ดูอีกทีนะ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับความเหี่ยวนะครับเนาะนะครับ น้ำทองความเหี่ยวนะครับ แล้วก็รอยตะไบนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับความเหี่ยวในร่องนะครับเนาะแล้วก็น้ำทองนะครับ แล้วก็นะครับในรอยตะไบนะครับนี่นะครับรอยตะไบนะครับ ด้านหลังนี่ก่อนนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็นะครับ ตะไบเขาจะเป็นตะไบละเอียดนะครับดูดีๆนะครับเห็นไหมครับ นะครับนะ เห็นไหมครับ ตะไบละเอียดนะครับนี่นะครับ นะ แล้วก็น้ำทองเนี่ยเห็นไหมครับ องค์นี้น้ำทองมาด้านหน้านะพี่เห็นไหมครับ อึ๊บ เห็นไหมครับผม เดี๋ยวลงกล้องส่องอีกทีนะครับเห็นไหมครับ ดูก่อนนะครับผมนี่น้ำทองนะครับ นี่นะครับก็ที่พูดนี่คือจะให้รู้ว่านะครับ จะให้รู้ว่าเขาเนื้อหาเดียวกันไงครับนะครับเห็นไหมครับ นี่ เขาเนื้อหาเดียวกันไงครับนะครับ นะครับผม ก็มาลงกล้องส่องเลยนะพี่นะครับเนาะ ก็ให้ดูไปแล้วนะพี่นะเนาะ เล่นพระที่ผมพยายามจะเทียบนะพี่นะเราจะได้ดู แนวทางคนอื่นเขาเล่นกันด้วยนะพี่นะเนาะ นะครับ จะได้เขาเล่นกันนะอะไรอย่างนี้นะพี่นะจะได้แบบ มันก็ไม่ได้สื่อถึงความสากลหรอกนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาเล่นกันนะพี่นะเนาะ เขาเล่นอย่างนี้อย่างนั้นนะพี่นะมันก็ไม่เหนื่อยเราอะนะครับ เราชอบด้วยมันจะดีไหมล่ะพี่นะเราชอบด้วยเก็บด้วย วันข้างหน้า เราก็เวลาเราเดือดร้อนก็ซื้อขายได้ด้วยเพราะคือคนอื่นเขาเล่นกันนะครับมันจะดีไหมถามใจตัวเองนะครับเนาะกับเราชอบ เราเก็บนะครับ แต่เราเล่นคนเดียวอะนะครับ เวลาเราเดือดร้อน เราก็ต้องเก็บเพราะขายไม่ได้ ถูกไหมครับ นะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาสากลความหมายผมนะครับไม่ใช่ว่าเขาสากลแล้ว เราจะเล่นตามเขาทุกอย่างมันไม่ใช่นะนี่นะเราเลือกได้นี่ว่าเราจะเก็บอะไรถูกไหมครับ นะครับไอ้ที่เขาเล่นกันเราไม่ชอบเราก็ไม่เก็บไงครับนะครับแต่ถ้าเราจะเก็บ แล้วมันคนอื่นเขาเล่นกันด้วยมันจะดีกว่าไหม อันนี้คือความเห็นผมที่ผมฝากไว้แล้วกันนะวันนี้นะครับนะครับถูกไหมครับนะครับ ไอ้พระที่ผมชอบคนอื่นไม่เล่นผมก็มีอยู่นี่เนี่ยแต่ผมไม่ได้เก็บ เยอะแยะนะครับผมเก็บ องค์สององค์นะครับเก็บไว้ดูนะครับเก็บเพราะชอบผู้ใหญ่ให้มา ที่มาดีผมเก็บนะครับเนาะแล้วก็ผมรู้ว่าเขาไม่เล่นกันไงนะครับผมก็ ไม่ได้ไปบังคับให้คนอื่นเขาเชื่อแบบผมนะครับผมก็เก็บของผมนะครับเนาะ เก็บไว้ดูนะครับผม นะครับก็มานี่นะครับเนาะมาส่องกันนะครับนี่ วับแรกนะครับนี่ เห็นไหมครับ ความเก่านะครับแล้วก็นี่นะครับความเหี่ยวนะครับเนาะการเดือดของ โลหะนะครับผม แล้วก็ ดูนะครับเนาะตามผิวเลยนะครับเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับนะฝังนะครับเนี่ย ดำๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเนาะเม็ดกรวดเม็ดทรายฝังนะครับ แล้วก็น้ำทองสนิมนะครับโลหะเก่านะครับโลหะไม่สดแล้วเห็นไหมครับ โลหะมีอายุนะครับแล้วก็เม็ดกรวดเม็ดทรายฝังดำๆเลยนะพี่นะ ขอบนะครับเนาะมีตะไบเก็บงานนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับนะ หลังราวเทียนนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ ตะไบละเอียดนะครับตะไบเก่านะครับ ก็วิธีการสร้างนะพี่นะครับเนาะก็สอนถึงวิธีการสร้างนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ ผมเหมือนมีอีกองค์หนึ่งที่เนื้อหาดีๆนะครับเดี๋ยว เมื่อกี้ผมให้ดู ข้างหลังนะพี่เดี๋ยว อันนี้ผม เมื่อกี้ของอะไรนะอ๋อขององค์นี้นะครับเดี๋ยว เหมือนเห็นแป๊บๆนะครับนะ นี่นะครับเดี๋ยว ใช่องค์นี้ไหมเดี๋ยว อ๋อองค์นี้นะครับเนี่ยของท่าพระจันทร์นะครับเดี๋ยว นี่นะครับ <coughs> เห็นไหมครับหลังเหมือนกันเลยนะครับเนาะ ก็อย่างที่บอกแหละพี่นะครับเนาะนี่ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะครับเนาะ ชาวบ้านสร้างอะนะเห็นไหมครับขอบเห็นไหมครับ การผลิตใช่ไหมครับมันก็พระเณรสร้างกันเองนะครับมันก็มี ครบบ้างเต็มบ้างเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้านะครับมันก็อยู่ครบบ้างเต็มบ้างนะครับก็คือพิมพ์อะอย่างที่บอกไปนะครับแต่องค์เนี้ยที่ผมเห็นเนื้อหาดีๆนะครับเนาะ ดูนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยวันณะทองเหลืองนะครับวันณะสนิมนะครับนะที่อยากให้ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับผมดูดีๆนะครับดูอีกทีนะครับนะอยากให้ดูอันนี้อยากให้ดูวันณะสนิมนะครับ กับวันณะทองเหลืองนะครับนะ สนิมเห็นไหมครับสนิมขุมสนิม สาแดงนะครับดู ซูมเลยนะครับผม เห็นไหมครับ นะ มันก็คือนะครับที่อยากให้ดูนะครับมันก็คือความเก่าในยุคเดียวกันไงครับนะครับ นี่เห็นไหมครับ ซูมไหม นะครับนี่นะครับผม นี่นะครับเนาะที่อยากให้ดูนะครับเนาะแล้วก็อ่ะไหนๆก็มาองค์นี้แล้วครับถ้าคุณไปดูตำหนิสมมุตินะครับถ้าคุณไปดูตำหนินะครับองค์นี้เกิดการแบบไอ้นี่ ผิดพลาดของการผลิตเห็นไหมครับพระเขามีปีกนะครับถ้าเอาองค์นี้เป็นต้นแบบนะครับนะพระมีปีกอย่างนี้ก็คือแท้สิ ถูกไหมครับ คุณจะไปนั่งส่องว่าต้องมีปีกเกินตรงนี้นะถึงแท้เอาอย่างนี้ก็ ไม่ใช่สิมันไม่มีนะครับเนาะถูกไหมครับ แล้ววันหน้าโลหะ สนิมอะไรก็ดูไม่ได้เลยสินะครับเพราะคุณจะดูตำหนิตรงปีกไงครับนะครับ เอาแล้วอย่างนี้ นะครับดู แล้วอย่างนี้องค์อื่น นะครับก็เก๊หมดเลยดิถูกไหมครับนะอันนี้ไม่มีปีกใช่ไหมครับอันนี้ไม่มีปีกก็เก๊สิครับอย่างนั้นอันนี้ก็ไม่มีปีกเห็นไหมครับ อันนี้ก็ไม่มีปีกนะครับ เก๊หมดเลยดิครับถ้าอย่างนั้นถ้าคุณ จะเอาแบบสมมุติคนมีองค์นี้เขาสอนดูนะครับต้องมีปีกถูกไหมครับ แล้วเอาปีกเป็นตำหนินะครับ มันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับอันนี้ผมถึงอยากให้มองวิธีการสร้างนะครับนะว่าเป็นช่างอะไรชาวบ้านสร้างยังไงเนื้อหาในการสร้างแล้วก็ปีที่สร้างนะครับดูให้ถึงยุคนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับเนาะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับเนาะที่ กดติดตามกันมานะครับเนาะแล้วก็แวะรับชมนะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ